ทราบว่าจะบวชวันที่เก้ามกราค่ะ เพราะวันนั้นนะพอเสร็จปุ๊บทุกอย่างงานเสร็จปุ๊บก็หิวมากอยากกินข้าวแต่รู้สึกแบบ
ไม่มีแรง <laughs> เออ
เหนื่อยอะไรเงี้ย ใช่
จังหวะที่เขาขึ้นมาทำทุกอย่างแบบสำเร็จแล้วความรู้สึกของณิชาเป็นยังไงเพราะเราเห็นตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา
ถ้าความรู้สึกของณิชาคือณิชาดีใจมากค่ะคือพอเรารู้ว่าทุกคนที่มีน้ำใจบริจาคมาให้อะ เรารู้อยู่แล้วว่าเงินตรงนั้นนะคะจะช่วยชีวิตคนได้อีกหลายคนมากๆแล้วก็ได้ช่วยโรงพยาบาลทั้งสองฝั่งด้วยก็รู้สึกอืม ขอบคุณทุกคนมากกว่าค่ะที่ที่มีน้ำใจขนาดนี้ที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อย่างตัวเลขก็เกินเป้าไปด้วย
เกินมากค่ะเกินมากเราเลยยิ่งรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยกันช่วยชีวิตคนที่เขาอาจจะลำบากหรือว่าขาดแคลนอะไร
ค่ะเขายังไง แล้วหลังจากนี้จะมี
ก็จริงๆเป็นห่วงทั้งทีมค่ะเพราะว่าเราคือกระแสน้ำเราเราโอเคเราค่อนข้างรู้แล้วว่าจะไปในทิศทางไหนแต่ว่าเราก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะคะว่าแต่ละช่วงขณะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ลุ้นมากกว่าแล้วก็เป็นห่วงทุกคนด้วยค่ะ
ตอนช่วงกระแสน้ำ
บวชถามงานงานบวช
ค่ะ
อ่างานบวชพี่โน่พอถึงพอทราบรายละเอียดไหมว่าจะบวช
เอ่อทราบว่าจะบวชวันที่เก้ามกราค่ะใช่ใช่
เก้าเก้า
แล้ว งานบวช
มก
เก้ามกราใช่
มกราอ๋อ
ที่วัด ที่นครพนม
ที่วัดที่นครพนมวัดพระธาตุพนม
คืออันนี้พี่สอบถามเนาะหลายคนถามว่าเป็นเพราะว่าบนหรือเปล่าเขาบนไว้ว่าว่า
ไม่บนค่ะไม่ไม่มีการบนอะไรทั้งนั้นคือ
เป็นความตั้ง
จบโครงการได้ได้เงินที่ทุกคนร่วมบริจาคกันมาก็จริงๆไม่ได้มี แพลนนี้เลยแต่ว่าอยู่ดีวันหนึ่งพี่โน่เขาก็พูดขึ้นมาว่า คือเขาไม่รู้ว่าจะตอบแทนน้ำใจของทุกคนยังไงอะค่ะเพราะว่ามันเกินเป้าไปมากแล้วเราก็รู้ว่าเราจะได้ช่วยคนเยอะมากเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาก็
ตอบแทนยังไง
เขาก็อยากบวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พูดขึ้นมาก็เลยแบบว่าเอ้ยบวชสิปีคือ การบวชก็เป็นเรื่องที่ดี
เตรียมเคลียร์คิวไป เคลียร์คิวไปร่วมงานไหมคะ
ค่ะ เคลียร์คิวค่ะเคลียร์คิว
อ่า
ก่อน
ครั้งนี้เป็นอยู่หมอนใช่ไหมครับ
ไม่ ไม่รู้อะไรเลยค่ะ ไม่รู้อะไรเลยค่ะรู้แค่ว่าบวชวันที่เก้ามกรา
แต่ไม่รู้ว่ากี่วันด้วย
เอ่อ หนูยังไม่ชัวร์แต่ว่าเท่าที่หนูเข้าใจก็คือสิบห้ามกราจะ
อ่า ศึกออก
จะสึกออก
อ่า
เดี๋ยวนะบวชเก้าศึกสิบห้า
เก้าสิบห้าประมาณ
ใช่ค่ะใช่อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งมั้งคะ
ประมาณเจ็ดวัน
อ่า
จะมา
เจ็ดวัน
ใช่ใช่ใช่
อืม
อ่ะณิชาอยากบอกอะไรกับคนที่แบบเออ
ก็ได้เป็นตัวแทน
อ๋อก็
เป็นตัวแทนพี่โน
เออเป็นตัวแทนพี่โน่นิดนึง
ค่ะก็อย่างที่เคยบอกไปก็คือขอบคุณทุกคนมากๆทุกแรงใจทุกเงินบริจาคที่ทุกคนร่วมบริจาคกันมานะคะคือ